ช่วงนี้นะคะพาไปชมก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่เริ่มต้นราคาแค่ 10 บาทแค่นั้นค่ะ ที่สวนสาธารณะขวัญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ พาไปดูร้านฮาดีเรสตอรองนะคะ เปิดเมนูใหม่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ราคาเริ่มเพียง 10 บาทแค่นั้นค่ะ ตั้งอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะขวัญเมืองจังหวัดยะลา แหล่งพักผ่อนและสถานที่ที่ออกกำลังกายของชาวจังหวัดยะลา โดยรสชาตินะคะคงความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆ ทั้งน้ำซุปเข้มข้น หอมอร่อย กลมกล่อมค่ะ ตามสูตรดั้งเดิม มีให้เลือกทั้งเนื้อค่ะ แบบทั้งเนื้อนะคะ แล้วก็ทั้งไก่ด้วยค่ะสำหรับร้านฮาดีเรสตอรองนะคะ ก็เป็นร้านของแบนัน คุณซูแบร์เจเลาะค่ะ ที่เป็นเปิดร้านขายอาหารเช้าค่ะ มีเมนูโรตีแกงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวอาหารตามสั่ง รวมทั้งเมนูเครื่องดื่มค่ะ และโรตีอาหรับไร้น้ำมันสูตรอียิปต์ขึ้นชื่อด้วยค่ะ ซึ่งการเพิ่มเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก็จะทำให้ลูกค้ามีทางเลือกเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
แบนันนะครับได้บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเป็นเมนูใหม่ของทางร้าน คิดว่าต่อไปจะเป็นเมนูหลักเพราะถูกปากของลูกค้าหลาย ๆ คน ถึงแม้จะเริ่มได้ไม่นานลูกค้าก็ให้การตอบรับที่ดีมาก ก็ขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจอยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือโรตีหรืออาหารเช้าร้านแบนันหน้าสวนนก รสชาติอร่อย พิกัดอยู่ที่สวนขวัญเมืองตรงข้ามสนามนกเขาชวา ตรงประตูทางเข้าเลยครับ หาไม่ยาก เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารตั้งแต่เช้าจนถึงทุ่มหนึ่งเลยครับ